ดกมากครับ ดกตั้งแต่แค่เอวแล้วครับ จนถึงยอด นี่เป็น สวน สวนผสม นี่เป็นต้นทุเรียนครับ เริ่ม แตกใบแล้ว ตรงนั้นก็เป็นทุเรียนเหมือนกัน แถวละ สองต้นสองต้นคู่ นี่ครับ ลูกใหญ่มาก นี่ครับลูกสุก สุกแดงแล้ว ตรงนี้เขาก็จะมาสร้าง เป็นกระท่อมครับ เป็นกระท่อม ไม้ยูคา ทำเอาไว้ เผื่อพักลมพักร้อนกันฝนเวลามาทำสวนทำไร่ นะครับทุเรียนก็แตกยอดแล้วครับ เป็นพืชสวนผสมครับ นี่เป็นสวนของ ญาติผมเองครับ ญาติทางแม่ นี่ก็ต้นทุเรียนครับกำลังแตกใบ ปลูก หลุม ปลูกโคกละสองต้นครับ นี่ก็ กำลังแตกใบอ่อน นี่ครับ นี่ก็กำลังแตกใบอ่อนเลย เริ่มต้นหนึ่ง นี่ก็ต้นทุเรียนครับ ส่วนนี้จะ ปลูกหลายๆอย่าง แล้วก็ จะได้เก็บหลายๆอย่างครับอย่างกล้วย ต้นช็อกโกแลต ต้นมะละกอ แล้วก็ทุเรียนแล้วก็มี ลำไยก็มี มะม่วงสามฤดู นี่ก็กำลังติดลูกแล้วครับ ครับ มะเขือ ติดลูกอยู่ครับ พอได้กิน นี่ครับ นี่เป็นต้นบักเขียบครับ แตกใบกำลังงามเลย ปีหน้าคงได้กินแล้ว นี่เป็นต้นทุเรียนอีก แถวหนึ่งครับ แถวละสองต้นกำลังแตกใบอ่อนเลย อันนี้ดินลูกรังครับ เขาเอาดินลูกรังมาใส่ เป็นกองเป็นกอง เหมือนกับภาคใต้ครับภาคใต้จะ มีดินลูกรังปน มันจะงามดีครับ นี่ต้น ช็อกโกแลตครับ นี่ก็ต้นทุเรียนอีกแถวหนึ่งครับ นะครับ โคกละสองต้นครับ นี่ครับ แตกใบอ่อนแล้ว นึกว่าจะไม่รอดใบหล่นหมดเลย พอตัดยอดแล้วก็แตกใบอ่อนใหม่ นะครับโคกละสองต้น กล้วยครับ หัวปีเครือใหญ่มากครับ เป็น ทำเป็นแปลงไร่สวนผสมครับ นี่ก็เป็นมะม่วงสามฤดู มะม่วงครับ ดูลูกครับ ติดดินกันเลยทีเดียว ออกลูกตั้งแต่ต้นเล็กๆครับ ต้นแค่เอวครับ ฝั่งนี้ก็เป็นเงาะครับ ต้นเงาะกำลัง เริ่มจะโต นี่ครับดูกล้วย เอาไว้ประมาณห้าหกต้น เครือใหญ่ยาวมาก นี่ก็เป็นทุเรียนอีกหนึ่งต้นครับ ก็เอาดินลูกรังมาผสมกับดิน ดินธรรมชาติดินพื้นที่ครับ ดินลูกรังจะช่วยให้ เจริญเติบโตดีครับ ทำให้ มี อัตราการรอดสูง นี่ครับกล้วย เครือใหญ่มาก นี่เป็นไร่สวนผสมของ น้าครับเราลูกสาวของ น้านี่ก็มาทำ สวนผสม กับผัวเขา นี่ครับหัวปี เครือใหญ่อยู่ครับ เครือใหญ่บางเครือก็ไม่ยาว ฝั่งนี้ก็จะเป็นมันครับข้างล่างนี้จะเป็นมัน มันครึ่งหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งนู้นเป็นป่ามัน ข้างล่างนี้ก็เป็นป่ามัน ส่วนฝั่งนี้ครึ่งหนึ่งก็จะเป็นสวนผสม ที่เห็นเห็นก็มีต้นช็อกโกแลต ต้นโกโก้ครับ ทุเรียนแล้วก็ มะละกอ กล้วย แล้วก็เงาะบางส่วนครับเงาะแล้วก็ มะม่วง มะม่วงสามฤดู นี่ครับนี่ก็แตก แตกยอดแล้ว ถือว่ารอดครับ คลิปนี้ก็จะนานหน่อยครับ ผมก็มาถ่ายให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชมกัน นี่ครับ แตกยอดแล้ว ถือว่ารอดครับแตกยอดอ่อนแล้ว รออีกประมาณ หกเจ็ด ปีก็จะติดลูกครับ ที่นี่น้ำดีครับสูบใส่ เวลาถึงหน้าแล้งก็จะสูบ เป็นระบบประปา เข้าสวน เปิดก๊อกเปิดสายยางเปิดน้ำหยดใส่ ก็มีอัตราการรอดครับ แล้วนี่ก็มะละกอต้นเดิมครับ สุกหมดแล้วครับ นี่ ดกมาก ก็จะมือสั่นหน่อยนะครับเพราะว่า โทรศัพท์รุ่นนี้มันจะไม่กันสั่น จะสั่นเหมือนเจ้าเข้านั่นแหละ ดูหัวปี หัวใหญ่มาก หวีกล้วยก็ ดูแล้วลูกใหญ่ครับ ครับบ่าวเอกก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนครับ